สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการสอบสัมภาษณ์ American Citizen นะคะ เนื่องจากเชอรี่ได้ทำช่อง IAMinUSA นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆคนไทยในอเมริกาที่นี่ แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาค่ะ ว่าอยากจะให้เชอรี่แชร์ประสบการณ์ของตัวเองขึ้นมา ก็เราไปฟังกันเลยค่ะ โดยส่วนตัวเวลานัดของเราก็คือเที่ยง 45 ก็จะเป็นช่วงหลังพักเที่ยงของเขาพอดีมันยังไม่มีคน เราไปยืนรอก่อน 10 นาทีเขาก็ให้เข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปถึงนะคะ จุดแรกก็ต้องผ่านจุดตรวจก่อนนะคะ จะมีการตรวจสัมภาระของเรา แล้วก็เดินผ่านเครื่องสแกนนะคะ เหมือนกับสนามบิน แต่เขาก็จะมีป้ายเกี่ยวกับโควิดนะคะ ก็เป็นคำถามโควิดทั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่ง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเขาจะให้เราเดินเข้าไปนั่งรอด้านในได้เลยค่ะ ส่วนด้านในนี้นะคะ ที่นั่งเขาก็จะจัดในการเว้นระยะห่างทางสังคมไว้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วพอเจ้าหน้าที่เรียกเราเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราจะคุยกับเขาเขาจะให้เราวัดไข้ก่อน โดยให้เรายืนขึ้นและเอาหน้าผากเราไปใกล้ๆกับเครื่องสแกนด้านซ้ายนี่นะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะขอดูเอกสารเราใบนัดนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราถอดไอ้หน้ากากแป๊บหนึ่งเพื่อจะดูหน้าเรากับในใบเขียวเราว่ารูปตรงกันหรือเปล่า และสำหรับที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีการสแกนลายนิ้วมือหรือว่าถ่ายรูปเราในวันนั้นนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ คือเขาจะใช้ข้อมูลเก่าที่เราทำใบเขียวไว้นะคะ ใช้รูปเดิมนั่นแหละค่ะ จะเป็นรูปเดียวกับตอนที่เราได้ใบประกาศนะคะ คราวนี้เราก็นั่งรอเขาเรียก number เรานะคะ ช่วงที่รอนี่ก็ใจเต้นตุบตับตุบตับ เพราะว่า number ข้างหน้าเราเรียกไปหมดแล้ว number ข้างหลังเราก็เรียกไปหมดแล้วทำไมไม่เรียกเราสักที หรือว่าเราเป็นเคสพิเศษ สรุปช่วงที่นั่งรอนะคะ ประมาณ 10 กว่านาทีก็เรียกกันไปหมดแล้วค่ะ 10 กว่าคน เรียกเราเป็นคนสุดท้ายค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปลักษณะห้องนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ ที่เราพยายามหามาให้มันคล้ายที่สุด เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เริ่มแนะนำตัวเลยค่ะ แล้วก็บอกเราว่าให้เรายืนขึ้นสาบานตน เราก็ตอบ I do เสร็จเขาก็ให้เรานั่งค่ะ แล้วก็เริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ คนที่สัมภาษณ์เชอรี่ที่เป็นคนผิวสีนะคะ แล้วก็พูดเสียงดังมากค่ะ ไม่ดังอย่างเดียวนะคะ พูดเร็วด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็บอกให้เจ้าหน้าที่เขาพูดช้าลงก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวเราไม่อยากเบรกเขาค่ะ ก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็อยากให้จบไปเร็วๆ หลังจากนั้นเขาก็ถามข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน วันเกิดเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนถามข้อมูลส่วนตัวรู้สึกว่าสั้นมากแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วอยู่ๆก็เข้าที่ N400 เลยค่ะ Did you ever claim to be a US citizen? เราก็ยังนึกว่ายังจะถามเรื่องอะไรอีก รู้สึกจะตอบอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง จนเจ้าหน้าที่เขาก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงว่า Did you ever claim to be a US citizen? เราก็อ๋อ no พอหลังจากนี้นะคะก็ยาวเลยค่ะ รู้สึกถามนานมาก ถามทุกข้อเลยมั้งเนี่ย ถามนานไม่ว่านะคะ คือพูดเร็วด้วยค่ะ แต่ว่าเราจำคำถามได้หมดแล้วค่ะ เราก็เลยจับประโยคได้ว่าเขาถามข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ พอเสร็จคำถามสุดท้ายของ no นะคะ อยู่ๆก็ถามขึ้นมา Do you want to vote in the next election? ตอบ no จนเพลินเกือบจะตอบ no อีกรอบหนึ่ง ฟังดีๆ เอ้าไม่ใช่นี่นา ก็ดีนะคะที่ตั้งใจฟังเขา <laughs> ก็ตอบ yes ไปค่ะ พอเราตอบหมดเราก็คิดว่าโอ้เดี๋ยวมันจะต้องถามบทแน่เลย ไม่ถามค่ะ ดีใจมาก คราวนี้ตรงโต๊ะเนี่ยก็จะมีหน้าจอ iPad ให้เราใช้นะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นข้อสอบอ่านและเขียน ให้เราหยิบปากกาขึ้นมา แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยใช้ปากกา iPad นะคะไม่รู้จิ้มด้านไหน <laughs> เขาก็บอกเรานะคะว่าให้ใช้ด้านที่เป็นเหมือนยางสีดำๆนะคะ จิ้มเขียนลงไป คราวนี้ก็เริ่มที่คำถามให้เราอ่าน เราก็ต่อด้วยคำถามคู่เลยค่ะ ก็คือคำถามของข้อเขียน ก็ถามรอบเดียวค่ะ ผ่านตรงนี้ไปอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการเขียน iPad นี่นะคะ มันเป็นแบบตั้งโต๊ะนะคะเขาไม่ได้ให้เราถือฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งให้เราอย่าใช้ไอ้ข้อมือของเราเนี่ย หรือว่าฝ่ามือของเราไปทาบโดนหน้าจอ iPad ซึ่งวิธีการเขียนแบบนี้นะคะ ขอบอกว่าสภาพลายมือที่ออกมานี่เห็นแล้วยังตกใจตัวเองเลยค่ะ แต่ว่าเขาอ่านได้ค่ะ เมื่อมันออกมาเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ อีกด้านหนึ่งที่เขามองอยู่ ไม่ต้องห่วงค่ะ พอเราเขียนเสร็จก็จะมีปุ่มให้เราจิ้มลงไปให้ตอบตกลงนะคะ ก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะคอยบอกเราตลอดเวลานะคะ จากนั้นเขาก็แจ้งเรารอบนี้ค่ะว่าจะเข้าสู่คำถาม Civic Test ในส่วนนี้นะคะ ตัวเองมีตอบผิดค่ะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาพูดเร็วแล้วก็รัวมากค่ะ ซึ่งเราก็ทนไม่ได้ค่ะ ต้องบอกให้เขาพูดช้าลงนิดนึงค่ะ ไม่งั้นเราก็ตอบไม่ได้ แต่ว่ามารู้ตัวว่าทำไมเขาถามมากกว่า 6 ข้อค่ะ ก็เลยรู้ว่าตัวเองตอบผิด หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งเราเลยค่ะว่าเราสอบผ่านในวันนี้ แล้วก็จะมีเอกสารมาให้เราเซ็นด้านล่างนะคะ ที่จะให้เขียนชื่อเมืองก็คือที่ที่เราไปสอบสัมภาษณ์นะคะ แล้วเขียนชื่อเราวันที่เรา จากนั้นเขาก็จะให้เราทำพิธีสาบานตนกับเขาโดยตัวต่อตัวเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเราไม่ต้องพูดตามค่ะเขาก็จะอ่านแล้วให้เราตอบว่า yes I do ตอนจบค่ะ แล้วก็จะให้เอกสารเรามาแผ่นนะคะ เป็นเอกสารที่ให้คะแนนเรานะคะ ว่าเราสอบผ่านในวันนี้ แล้วก็พาเราไปนั่งรอที่ห้องสาบานตน แต่ว่าไม่ได้ให้สาบานอีกรอบนะคะ ให้ไปรอเอกสารใบประกาศค่ะสำหรับที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเสร็จเป็นคนแรกเลยค่ะ แล้วก็เราก็นั่งรออยู่ไม่รู้ทำอะไร เราก็ยกขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายเสร็จเราก็เห็นป้ายพอดีอ้าวห้ามถ่าย <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเดินเข้ามานะคะ แล้วก็เอาเอกสารใบประกาศให้เราค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราตรวจเช็คชื่อนามสกุลของเราว่าถูกต้องไหมนะคะ ในใบประกาศ ในส่วนนี้เขาก็จะพูดนานมากค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจอยากจะฟังรอบหนึ่งก็ไปฟังได้ที่ Channel IAMinUSA นะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยค่ะ สรุปคือไม่ได้ถ่ายรูปข้างนอกด้วยค่ะ มีแต่แอบถ่ายรูปข้างในเขาเข้ามาได้ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีในการสอบนะคะ ขอบคุณค่ะ